โอเคทุกคน สวัสดีค่ะ อยู่คุมิโกะ VTuber นะ อันนี้มาเล่นต่อเลยนะ คือคุมิตัด part ไปเมื่อกี้นี่ก็เล่นต่อเลย อันนี้เดี๋ยวคุมิจะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ไอเตาของทิงเกอร์อะ มันทำยังไง นี่นี่เลยเลยเลย นี่นี่นี่ อันนี้ แล้วเราทำเตาอันนี้ ที่รู้ๆอ่ะ คือต้องมีอันนี้ใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ ใช่ไหม หรืออันนี้ ง่ายคือต้องมีไออิฐอันนี้ก่อน อิฐอันนี้ต้องใช้ทรายดินเหนียว แล้วก็กรวด โอ้โห ถ้างั้น เผาไปเลยแล้วกัน มันไม่ใช่อะไร มันต้องไปหา เดี๋ยวครูมีไปหาตอนในไลฟ์เอา แล้วก็เดี๋ยวเล็กก็ไปหาใหม่ แต่อันเนี้ย เดี๋ยวครูเมียจะเอามา ทำเป็น ไอ้ที่ครูมีบอกก่อน ก็คือ นี่ เดี๋ยวต้องทำอันนี้เพิ่ม โอเค นี่มา คือครูมีจะทำเป็นหมอด บอนไซอ่ะ ครูมีจำได้ว่าครูมีใส่มานะ มันเป็นหมอดที่สำหรับปลูกต้นไม้อัตโนมัติอะ ต้นไม้นะ แต่อย่างอื่นปลูกไม่ได้นะ ได้แค่ต้นไม้ แป๊บนึงนะ เนี่ย อันนี้ ต้องทำอันนี้ แบบนี้เลย แบบนี้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณมิจะทำอ่ะ ก็คือ เว้ยว่าไปเปิดหาง่ายกว่า มันไม่ใช่อะไรเมาส์คูมีเบิ้ล แล้วพอเมาส์เบิ้ลแล้วคูมีกดแล้วมันก็จะเบิ้ลไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนะ นี่ คูมีทำกล่องนี้ นี่กล่องนี้กล่องนี้ ต้องใช้กล่อง4อัน แล้วก็ไม้4อัน กล่อง4อันกับไม้4อัน ไปตัดไม้ อ๋อ ไม่ต้องตัด นี่มา เมื่อกี้มี15อัน 15อันทำได้3อัน ใช่ไหม 15 ทำได้3 โอเค คือมันทำแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ตามด้วยแบบนี้ อึ๊บ นี่ ได้มา4กล่องเลยเหรอ ก็ คุ้มนะ สำหรับคุมิคือคุ้มนะ คุ้มมาก เอาวางไว้ไหนดีวะ คือแบบว่าไม่อยากวางไว้ข้างนอกอะ งั้นขอวางไว้ตรงนี้ นี่เลย แล้วก็ แล้วก็ อย่าเบิ้ลเลยนะ 15 เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรแปลกปลอม <laughs> เอากรวดไปใส่ไว้ในกล่องอาหาร ส่วน ไดมอนด์ยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่ามันต้องมีเอาไปทำอะไรสำคัญสำคัญอีกไหม แล้วก็ นี่เอาฝ้ายไปปลูก เพราะว่ามันคือสิ่งที่เราจะต้องเอามาปั๊ม เลี้ยงสัตว์มันยุ่งยากต้องมาลงมาล้อมรั้วอีกใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดแค่ปลูกก็คือแค่จิ้มลงไปแค่นั้นแหละ เดี๋ยวพอมันโตแล้วก็ไปเก็บ แล้วก็ขยายพันธุ์มันไปเรื่อยๆ ห้าห้า โอเค ครับ โอ้ ลืมไปเลย เราจะต้องทำกล่องด้วยนี่นา เนี่ย เพราะว่า hopper มันใช้กล่องทำนี่ไง นี่เราต้องเอามาใส่แบบไหนนะ แบบนี้ นี่ได้แล้ว ปึ๊บ แล้วเราก็ดินใส่ลงไป ถ้าจะไม่ผิดเหมือนชาวบ้านเขาจะแลกเป็นต้นโอ๊กนะ ต้นโอ๊กที่เห็นอะ ใส่ดินลงไป แล้วก็ใส่ต้นโอ๊กลงไป แล้ว กล่องเนี้ยคุณมีชอบ เพราะว่ามันจะเลี้ยงของให้เราแบบ เลี้ยงให้เองอะ เพราะว่า mod เนี้ย mod ปลูกอัตโนมัติอันเนี้ย คือมันได้ใบไม้ได้กิ่งไม้ได้ไม้ได้แบบ ได้หลายอย่างอะ ใช้กล่องเนี้ย ดีเวลาจะหยิบอะไรจะได้แบบหยิบออกมาเลย แล้วประเด็นคือมันปลูกมันต้นใหญ่มากเลยอะดูดิ นี่ไงได้แล้ว ได้ไปไม้ แล้วก็ปล่อยให้มันเผาไปก่อน เดี๋ยวเราก็ไปเช็คไม้ว่าเขามีไม้อะไรบ้างนะ ดีแล้วค่ะ เราจะได้มีไม้เอาไว้ใช้ แล้วก็ทำระบบเผาอัตโนมัติด้วย จะได้มีถ่านไปตลอดไม่ต้องขุดถ่านอีก อ๋อ เขาขยายหมู่บ้านมาตรงนี้แล้วล่ะ อันนี้เหมือนเป็นฟาร์มสัตว์นะ ดีจัง อุ้ย มีเด็กแฮะ รอ รอเขาเดินมาหาเราอะ สักพักหนึ่ง เพราะว่าบางทีเขาอาจจะอยู่ที่ไกลๆไง มีเขามาแล้ว วิ่งมาแล้ว สวัสดีค่ะ เขาเป็นผู้หญิงนะ หรือเปล่า ก็เป็นไมโอกับไม้สน โอเค รับไมโอกับไม้สนนะ ขอบคุณครับ ไปแล้ว มาดูแค่นี้แหละ แต่ว่าเราจะปลูกไม้ขาวด้วย เพราะว่าเราชอบไม้ขาว อุ้ยปลูกใหญ่เลย แล้วเดี๋ยวเขาอัปเกรดบ้านได้ด้วยนะ คือเขาขยายหมู่บ้านของเขาได้ไม่พอเขาอัปเกรดได้ด้วย เพราะว่าคงมีเคยเล่นเมื่อก่อนเนี้ย คือจากบ้านที่เป็นดินอ่ะ เขาเปลี่ยนเป็นแบบว่าบ้านอิฐอะไรเงี้ย โอเคมา ก็เราจะปลูกเป็นต้นสน แล้วก็เราไม่มีต้นไม้ขาวหรอ จริงดิ จริงป่ะน่ะ นี่ไง เห็นไหม มีไม้ เราจะใช้แล้วก็ ตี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 ออกมา อุ๊ย เผลอวาง เนี่ย เวลาเราจะเก็บคลิกขวา แต่เวลาเราใช้คือทุบมันอะ คือทุบ ทุบทุบ ฮึบ ได้2กล่อง โอเค พอดี ปึ๊บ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  นี่ แล้วก็แบบนี้ แบบไหนนะ นี่ ได้มาแล้ว โอเค ใส่ต้นสน เดี๋ยว นอนกัน ซอมบี้จะได้ไม่เกิด แล้วเราก็ไปหาต้นไม้ขาว ไม่มีจริงหรอไม้ขาวอ่ะ เมื่อกี้เห็นไอ้ต้นเมื่อกี้เป็นไม้ขาวเฉยเลย สายตา ไม่มีจริง โอเค เราออกไปหาก็ได้ แต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งนะที่เราจะคุ้มกว่านี้ คือเราต้องไปหาต้นไม้ที่มันแบบเป็นต้นผลไม้ แล้วมันเป็นต้นที่แบบว่า มันเป็นต้นสนหรือว่าต้นไม้ขาวอย่างเงี้ย มาดูนี่ดิ โอ้ อาหารพืบเลยเนี่ย เฮ้ย มีคนยิง มีคนซุ่มโจมตีผม ไม่รู้เขาซุ่มโจมตีอยู่ที่ไหนอ่ะเฮ้ย ได้แล้วของโปรดคุมิ อ๋อนั่นไง อยู่ดูหลังต้นไม้ อยู่หลังต้นไม้ ได้ของโปรดมาแล้วครับ ได้ละอันนึงพอละ อุ้ยโอ้ย เนื้อเน่ามีประโยชน์นะ หมดที่คุณมีใช้ เอาไปตากแห้งเอามากินได้ น่าจะกินได้เยอะด้วย โอ้ยนอนฟาดหน้า เปิดประตูฟาดหน้าตัวเอง กล่องเต็มอ่ะ กล่องมันเต็มไปแล้วอ่ะ คือแบบ มันเยอะมากจนมันเต็มมาแล้วอ่ะ กล่องล้นมาก นี่เนี่ย เฮ้นี่ไง ได้ของแล้ว กดดู มันอัปเกรดขึ้นไปได้อีกนะ แต่ว่าเอาไว้แค่นี้ก่อน อ๋อ แต่ต้นสนน่ะ ก็คือมันได้แค่เนี้ย ได้แค่นี้เอง ไม่เป็นไร ได้แค่นี้ก็โอเค แล้วก็เราไปดู ปลูกอ้อยเพิ่มดีกว่า ถ้างั้น เราไปดูปลูกอ้อยเพิ่ม บางทีเก็บมันก็ไม่ได้อะไรด้วยนะ แมม เดี๋ยวเราทำโรงงานกระดาษ ดีกว่านะเนี่ย เราจะปลูกให้เต็มแม่น้ำเลยมาดู นี่ไง โอ๊ย มันกระโดด มันกระโดดจะมางับ ไอ้ตัว มันโดดขึ้นมางับกูมีเลยอะ ไม่ประมาณว่าไม่ลงน้ำสินะ ก็ไม่ใช่ว่าแกจะปลอดภัยหรอก โดดขึ้นมาแดกมันไม่ แบบเนี้ย แย่ที่สุดเลย ไม่โดดมางับเฉย เอาเนื้อไปย่างกินซะเลยเก๋ กัดนักใช่ไหมนี่นี่ นี่เอาอันนี้ไปปลูกด้วยคุณมีชอบมาก อันนี้ก็ชอบ ชาก็เอาไปปลูก มีอะไรอีกนะ อันนี้ต้องเอามาทำเนยถั่ว ข้าวโพดก็ดีนะ จำไม่ค่อยได้แล้วว่าอะไรไปทำอะไรบ้าง ปลูกอะไรอีกดีล่ะ อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งเอ้ย ไม่ใช่อ่ะ มันต้องเป็น อันนี้มันไม่ใช่ มันต้องเป็นแบบซอย มันต้องเป็นแบบถั่วอะไรสักอย่าง ถั่วเหลืองหรอ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่อยากได้อันนั้น โอเคเรา ปลูก ข้าวโพด ปลูกอันนี้ ปลูกชา ต้นหอม มันหวาน มันหวาน แล้วก็เอาพวกนี้มาย่างกินด้วย หมึกเนี่ย ย่างกินให้หมด เอ๊ะ จะว่าไปถ้าเราจะไม่เอาใบไม้ใช่ปะ เราก็แค่เอาอันนี้มาใส่ไว้ ใบไม้มันก็จะ เกิดออกมาไม่ได้ เพราะว่า ตู้มันเต็ม สิ่งที่ได้มันก็จะมีแค่นี้ เยี่ยม นี่หมึกย่าง หมึกย่าง พอกินได้อยู่ นิดหน่อย ก็ยังดี เสียดาย จัง แล้วก็คุณอยากจะทำที่ตากเนื้อแห้ง ที่ตากเนื้อแห้งอ๋อ เอ๊ะมันเป็นของ mod อะไรอะของ mod Tinker ใช่ไหมนะ ที่ตากเนื้อแห้งอะ Tinker เนี่ย Tinker นี่ไง ใช้ slab กับ slab สองอัน มันมีสองอันอะอันไหนอะ slab สองอันกับ slab สามอัน เฮ้ยอันเนี้ยก็ดีนะ อันนี้ เป็นหนาม มาทำดีกว่า เราต้องแก้ปัญหาเรื่องอาหารของเรา ที่ตอนนี้มันแบบว่าค่อนข้าง ขาดแคลนมาก โอเค คุณมีคิดว่ามันเป็นอันนี้นะ ตากไว้หน้าบ้านเนี่ยแหละ เท่าที่จำได้ อึ๊บตากเนื้อเน่าได้ เนื้อเน่าเนี่ยมีสองชิ้นพอดีเลย ลอง ฮึบฮึบ ก็รอมัน แห้ง ข้าวไม่ต้องปลูกเยอะหรอก ไม่ได้ใช้ทำอะไรมาก แต่เจ้าพวกนี้ดิ เนี่ยไม่ได้ปลูก แต่ลาม หนักมาก นี่แน่เลยไว้ต้นเดียวพอ แต่สักพักนะเต็มทุ่งไปหมดอะ เอ๊ะ ถ้าจะไม่ผิดมะเขือเทศนี่เราก็ต้องใช้นะ สตรอเบอรี่ก็เอาไปปลูกเลยก็ได้ อย่างอื่นไม่รู้ อย่างอื่นช่างหัวมัน อันนี้ก็น่าไปปลูกนะ ไหนดูซิผลประกอบการเป็นยังไงบ้าง โอเคนะ แล้วก็ก้อนหินเนาะ เอาไปแลกชาวบ้านได้นะ ข้าววันนี้ต้องเอาไปปลูก มันต้องปลูกในน้ำหรือเปล่านะ มันมีต้นไม้ด้วยนะ ภูมิยังไม่ได้ปลูก ไม่ต้องปลูกในน้ำแพ้ โอเค ปลูกงี้ไป เนี่ย มันลาม เห็นไหม พอลามมันก็จะเยอะมาก เราแทบแบบไม่ต้อง ปลูกต้นมันด้วยซ้ำอ่ะ แค่แบบว่าปล่อยอันเนี้ยมันลามอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะมีเยอะไปเองอ่ะ ไม่ต้องปลูกอ่ะ อ้าวเงียบเลย เหลือไว้หนึ่งหน่อ เฮ้ย ตรงนี้มีผึ้ง เดี๋ยวทำรังผึ้งด้วยดีกว่า ปึ๊บ เฮ้ย ทำไมมันไม่ดูดอ่ะเฮ้ย ตัวเต็มแล้วอ่ะ ทำไมมันเร็วจัง กลับบ้านดีกว่ามืดแล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็มีหมดแล้วเนาะ มืดแล้ว โอเคนอน โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ คุณมิขอพักก่อนนะคะ มันก็จะสั้นหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณมิต้องไปเตรียมตัวทำ ต้องเพื่อไปเตรียมตัว stream แล้ว ไว้เจอกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าว่างๆก็แวะมาเจอกันในทวิตได้นะคะ คุณมีไลฟ์ก็เกือบทุกวัน ฝากมาดูกันด้วยนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้คุณมีด้วยนะคะ มันจะได้ขึ้นฟีดให้คนอื่นๆได้เห็นด้วย ขอบคุณที่เข้ามาดูจริงๆค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน บ๊ายบายนะ